เอิงเอิงเอยมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าส่งเสียงร้องมาจำได้ไหม เป็นเสียงร้องของน้า เห็นหน้าเห็นตาก็คงจะจำได้ โปรดจงช่วยกดติดตามน้านงเพิ่งมาทำเออว่าช่องใหม่ชื่อช่องว่าน้านง Channel น้านงมาแล้วครับหญิงชาย ก้มกราบอย่างงามงามช่วยกดติดตามและกดแชร์กดไลค์ขอบคุณจากใจจริงที่ท่านกดกระดิ่งกด subscribe พ่อแม่พี่น้องชมช่องนี้ก็ขอให้เป็นเศรษฐีกันทุกรายเอชาเอชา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 หน่อยแม่
สนับสนุนโดยน้ำส้มควันไม้น้านงฟาร์มกำจัดแมลงต่างๆ คอกสัตว์ในพื้นที่สัตว์เลี้ยง บ้านเรือน ไล่แมลงในพืช สวนไร่นา ดับกลิ่น เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สอง เก้า สอง เก้า ไลน์ หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ เอ็น โอ เอ็น จี
สวัสดีครับผมน้านงเชิญยิ้มนะฮะบางท่านอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะน้านงมาได้ยังไงตอนนี้น้านงเพิ่งเริ่มทำช่องใหม่นะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับชื่อช่องว่าน้านง Channel นะครับน้านงมาแล้วอ่ามาแล้วมาทำไมมาเพื่ออะไรน้านงอยากจะชี้แจงกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังดูอยู่ขณะนี้นะครับว่าที่นี่คือบ้านโนนสว่างนะครับตำบลสระนกแก้วอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดและที่เห็นทางด้านหลังผมเป็นกองฟางนะฮะภาษาอีสานเรียกว่ากองเฟียงนะฮะซึ่งน้านงมีไว้เพื่อเอาให้ควายที่ฟาร์มของน้านงเนี่ยได้กินนะครับถามว่าฟาร์มควายคืออะไรฟาร์มควายคือมันเกิดจากใจรักของน้านงน้านงรักการเลี้ยงสัตว์รักการเลี้ยงควายก็เลยได้เกิดความภาคภูมิใจที่เราได้เลี้ยงควายนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วการมาวันนี้ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ไปติดตามนะฮะรับชมกับฟาร์มควายของน้านงว่าวิธีการเลี้ยงกับมือใหม่หัดเลี้ยงที่น้านงเพิ่งทำนะฮะและเพิ่งหัดเลี้ยงเมื่อประมาณสักเดือนเมษาปีที่แล้วนะครับก็ประมาณสักเริ่มหนึ่งปีได้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วมีอะไรให้ชมกันบ้างเกี่ยวกับช่องของน้านง Channel นะฮะหรือน้านงมาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาดูกันแล้วอย่าลืมช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe ให้น้านงด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าที่ฟาร์มควายของน้านงนั้นมีอะไรให้ชมกันบ้างเชิญครับ อันนี้ตรงนี้เป็นป่าหญ้าเล็กๆน้อยๆนะครับที่เรามีพื้นที่อยู่หน้าคอกหน้าฟาร์มของเรานะครับก็เลยอยากให้ท่านพ่อแม่พี่น้องได้รู้ว่านี่เป็นการปลูกหญ้านะฮะปลูกหญ้าเอาไว้ให้ควายกินเพื่อเวลาตอนยามขัดสนยามที่หน้าแล้งเราไม่มีหญ้าไม่มีฟางแล้วก็ใช้เก็บเกี่ยวตรงนี้หรือไม่ก็ปล่อยให้เขาเดินกินนะฮะซึ่งก็เป็นวิถีชีวิตของคนรักควายคนเลี้ยงควายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ติดตามมาชมกันเรื่อยๆนะครับที่นี่นะครับขอแนะนำนะครับเข้าสู่น้านงฟาร์มนี่เลยนะครับ นี่นะน้านงฟาร์มนะครับนี่ นะครับ ตอนนี้ก็สถานเอ้า ใครอะ
โอ้
นี่ขนาดมีกล้องวงจรปิดนะเนี่ยยังกล้าขนาดนี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าไปไหนหยุดหยุดหยุดตรงนี้เลย ท่าทางมีพิรุธลุกลี้ลุกลนขโมยควายเหรอ
ผมมาเบิ่งกล้วยซื่อๆครับ
มาทำอะไรนะ
มาเบิ่งกล้วยครับ
เดี๋ยว นี่คุณอย่ามาทะลึ่งกับผมนะ
ผมได้ยินว่ากล้วยน้านงงามแหม้
โอ ยจะบ้าเหรอ
ทั้งงามทั้งใหญ่แม่นบ่กล้วยน้านง
โอ้ ยใครจะบอกคุณอย่างนั้นมันน่าเกลียดพูดจายังไงฮะ
คนอีสานบ้านผมเอิ้นกล้วยไหมครับนี่แหม
ฮะ
คนอีสานบ้านผมเอิ้นกล้วยครับบ่ได้หมายว่า
อ๋อควาย
ครับกล้วยครับ
ควายที่อยู่ในคอก
ครับ
ก็พูดดีๆดิผมไม่เข้าใจนี่นะ
กับผมก็พูดดีผมว่ากล้วยบ้านผมเอิ้นกล้วยไหมครับ
อ๋อเหรอผมเพิ่งมาอยู่อีสานเขาจะคำอีสานเขาอาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง
บอกครับโอ้ คนอีสานบ้านผมเอิ้นกล้วยครับมันเป็นบ่เป็นคำหยาบเลยครับ
เหรอ ไม่ใช่คำหยาบนะ
ครับ
จริงป่ะเนี่ย
จริงตัว
อีสานเรียกอะไรนะ
กล้วยครับ
ถ้าอย่างควายดำ
กล้วยดำ
อ๋อเหรอถ้าควายเผือก
กล้วยดอนครับ
ควายน้อย
อ่ากล้วยน้อยครับ
ควายใหญ่
ของน้านงครับ
ชอบชอบ รู้ได้ไง
ขออีกสองหน่อยเนี่ย
จะบ้าเลยผมจำได้นะ
ครับ
คุณเป็นใครป๋าโกเกษตรฟาร์ม
ครับโอ้โห
โอ้โหต้องขอบคุณมากขอบคุณมากเฮ้ยวันนี้มาเยี่ยมยามถึงคอกของน้องนงกันเลยเนี่ย
สวัสดีครับ ครับ
เหรอ
อยากจะมาขอความรู้กับน้านงนะครับ
มาขอความรู้
ครับเกี่ยวกับน้านงเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ครับ
เอาว่าความรู้อย่าเพิ่งมาขอที่ผมเลยผมเพิ่งเป็นมือใหม่หัดเลี้ยง
นะครับ
เออเพิ่งเข้ามาเลี้ยงได้ประมาณสักหนึ่งปีแล้วแหละ
ครับ
ก็ก็ยังไม่ไม่ได้ว่าเอ่อจะมีอะไรที่ที่จะแนะนำได้มีแต่ผมต่างหากล่ะที่จะขอนำคำแนะนำจากป๋าโก
ปาโกกับมายามของน้านงน้านงกับมีงัวมีควายที่โตงามกับน้านงบอกสายพันธุ์ว่ามันเป็นมาจังไหนให้ความรู้หน่อยเนาะ
เอางี้ที่ข้อผมอ่ะมันก็งามสำหรับผมนะแต่มันเป็นเพียงแค่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะสายพัฒนา
ครับ ครับ โอ้ครับ
เอ่อเพิ่งเริ่มต้นเลี้ยงเราจะพยายามให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแต่ทำไงจะให้ใหญ่ขึ้นได้
อ่าเราต้องดูดีๆดูแลควายดีๆครับ
ใส่เสื้อสีน้ำตาลด้วย
สีน้ำตาลนี่ฮะว่าอะไร
สีอะไรอ่ะ
สีชมพูด้วยนี่
เอาสีชมพูมาจากไหน
นี่ครับนี่
ไม่ใช่รองเท้าเสื้อเนี่ยสีน้ำตาล
อ๋อเสื้อบ่โอ้สีน้ำตาล
เออ น้ำตาลทราย
อ๋อน้ำตาลทราย
สีนี้
ที่เมืองหวานบ่นี่
มาอยากดูควายเหรอ
ครับครับขอขอเบิ่งกล้วยนะครับ
ได้ได้ได้ รู้จักไหมแม่นี้ชื่ออะไร
แม่คุณครับ จะมาโกหกผมเลยเนี่ย
คำคูณ
โอ้คำคุณบอก
นี่ชื่อเขามีบอกคำคูณมาอ่านคูณคำ
เออผมอ่านถอยหลังครับ
อ่านถอยหลัง
ครับ
นี่ถ้าอ่านถอยหลังก็นี่คำคูณนี่นี่อ่านถอยหลังนี่
คักแก่นะลูกมา
มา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 
มาเบิ่งซะ
นี่อันนี้ก็เอาแค่พอแนะนำได้นะผมก็เป็นมือใหม่หัดเลี้ยงเหมือนกันอ่าแม่ครูสวัสดีลูกสวัสดีนี่ตัวนี้ตัวนี้ชื่อแม่คำคูณเขาบอกว่าเอ่อผมได้มาจากเอ่อโพชัย
ครับ
โพชัยบ้านเราเนี่ยร้อยเอ็ดนี่แหละก็คือพ่อคนที่แบ่งให้มาก็คือพ่อทูลนะฮะแบ่งให้มาเขาแกก็บอกว่าเออเป็นสายพันธุ์มาจากบ้านโพชัยเกี่ยวกับอะไรนะเจ้าห้าแสนอะไรนี่แหละผมก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยสันทัดเรื่องควายเท่าไหร่เนอะ
ครับ
เออแม่คำคูณนี่อายุก็ตอนนี้ก็ประมาณน่าจะ หกเจ็ดปีแล้วแหละตอนนี้เออเขากำลังกำลังท้อง
พ่อ
เออ
กำลังท้องครับ
โอ้ไม่น่ามาตอนที่ควายท้องนะถ้ามาตอนควายยังไม่ท้องนะผมจะขอแรงหน่อย
พอแล้วครับ
ขอแรงช่วยทำให้หน่อย
เฮ้ยจะปากเด้อปกติควายที่คอกผมเด้อ
เออเป็นไง
หน้าตาก็ผมหมดเด้อ
เฮ้ย
ผมผสมเองด้วยยอน
เวเลยเสียควายเลยน่ะ
เสียคนเลย
เสียควายเลยอันนี้อันนี้ไม่ควรจะท้องแล้วท้องแล้วท้องประมาณห้าหกเดือนแล้วอยากรู้อะไรก็เห็นบอกอยากรู้บอกถามได้ถามได้ถามได้เลยอันนี้แม่คูณผมได้มาก็เออตอนนี้ลูกตัวในท้องนี่น่าจะเป็นลูกตัวที่สามที่สี่แล้วแหละ
ตัวที่สามที่สี่นะครับ
เออประมาณนั้นประมาณนั้นตอนนี้ท้องอยู่กับเทพบุตรคือน้านงอ่ะมันเข้ามาเลี้ยงควายใหม่ก็เลยไม่รู้ว่าไอการผสมเทียมกับผสมจริงอ่ะมันแตกต่างกันยังไงแต่น้านงก็เลยเห็นว่าผสมจริงก่อนดีกว่าเนาะแล้วควายพ่อพันธุ์ในบ้านเราก็มีไม่กี่ตัวแต่ละข้อน้านงค์ก็เลยรู้จักกับพี่ดาบเปียก ที่ บ้านดอนควาย
ครับ
บ้านดอนควายก็เลยเอาไปผสมกับเขา ชื่อเจ้าเทพบุตรร้อยเอ็ดเป็นลูกของก้าวเจริญตัวแรกเออน้านงค์ก็ได้มานี่แหละตอนนี้กำลังท้องอยู่ห้าหกเดือนเดี๋ยวมาดูผลผลิตครับว่าเวลาลูกเขาคลอดมาจะหน้าเหมือนปักโป๊ป่ะ
โอ้ย ผมโมเดลมาผสมนะครับ
อ่านี่ตัวแรกตัวแรกมามามาโอเคลูกโอเคมาเดี๋ยวไปพาชมตัวต่อไปอยากดูตัวไหนบอกได้เลย
อย่าเบิ้งสุดตัวเลยครับ
อยากเบิ่งทุกตัวเลยนะมันก็มีไม่กี่ตัวแล้วตอนนี้น้านงค์ก็เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มมาหัดเลี้ยงเนาะเออเอาเอาเอาแถบนี้ก่อนก็แล้วกันมาเอาดูควายควายเพียกควายเพียก
กล้วยดอนมันผมเป็นคนดอน
อ๋อเหรอควายดอนบอก
คนอีสานเป็นกล้วยดอนครับ
อ๋อควายดอน
กล้วยดอนน้านงค์ต้องใช้คำพูดแบบบอกว่าได้ว่ากล้วยดอน
ควายดอน
แมน
อ๋อภาษาอีสานบอก
ครับกล้วยดอน
ควายดอนเอออ่ะ
ครับแมนแหละครับนี่คือสุดยอดแหละกล้วยดอน
งั้นงั้นป๋าโกเข้ามาดูควายดอน
ครับโอ้นะ
อ่ะควายดอนตัวนี้โอ้พูดภาษาอีสานพูดไม่ได้ผมจะออกภาษาอังกฤษแล้ว นี่ชื่อน้องอ่ะไม่ได้อ่านป้ายนะ อ่ะชื่ออะไรชื่ออะไรดูดิดูดิ
ปูชมบัว
บัวชมพู
โอ้บอกผมอ่านถอยหลังอีกแล้ว
อ๋อเหรอไอ้แปลกว่าคนอีสานเวลาตกใจไหมเออ
เออก็คือคือคนมาอีสานนี่เออแปลว่าเจ็บด้วยครับ
โอ้เจ็บ
คันเหยียบตีนกันจริงๆคันผู้อยากรู้ว่าเป็นคนอีสานบ่นี่
เออเหรอ
ไอ้ยางเหยียบตีน
เออขอโทษนะเรา
เออจังสี่ครับคือคนอีสาน้
โอ เหรอ
ถ้าเป็นคนภาคกลางผมที่เหยียบบ้าง นะ
โอ้ย โอ้ย
เหรอ
เออ
บ้านผมเออ
เหรอ
ครับนี่คือคนอีสาน
อ๋อคนอีสานนี่ถ้าเกิดเดินลื่นนี่เขาเรียกไง
หมื่นครับ
หมื่น
ครับไม่ใช่แสนนะ
โอ้ โหลื่นในหมื่นเลยนะโอ้ถ้าหงายท้องนี่ถึงจะแสน
ครับหมื่นเลย ล้านเลยครับ
ตัวนี้ชื่อ ชื่อน้องบัวชมพูอันนี้เป็นลูกสาวของยอดเพชรยอดเพชรรู้จักปะ
รู้จักครับ
แถวบ้านเรา
ครับ
รู้จักกับเขาเบอร์โทรหน่อยดิ
เบอร์โทรผมจำไม่ได้ไหมครับเพราะว่าเบอร์โทรเนี่ยเมียต้องเช็คไหมผมเล่น
อ๋อเหรอ
บ่บอกกันเลย
อ๋อแต่ว่าสนิทกัน
สนิทกัน
สนิทกับยอดเพชรนะ
สนิทกัน
อ๋อเป็นพ่อพันธุ์รุ่นเดียวกัน ยอดเพชรยอดเพชรของของละเอียดฟาร์ม
ใช่ใช่ ครับ
อยู่แถวเมยวดีเออนี่อันนี้คือลูกของยอดเพชรอันนี้ก็ขอแบ่งจากพี่กรุงพี่กรุงบ้านโนนเกษตร
ครับโอ
เออพี่กรุงแบ่งมาให้รู้จักบอกพี่กรุง
เออผมอยากคนอยู่ครับเพิ่นไปประกวดควายวันวันที่วันที่หนึ่งวันไหมอยู่กาฬสินธุ์ไหม
วันที่หนึ่งพฤษภาคม
แมน
เมื่อวันแรงงานที่
ครับ
วัดอังคละอะไรนะผมจำไม่ได้
ครับที่กาฬสินธุ์เนี่ย
อังค นาเลียงอะไรสักอย่างเลย
ครับครับประมาณนี้แหละครับ
ครับที่ที่กาฬสินธุ์เนาะ
อยู่อำเภอร่องคำเป็นบ่
ใช่ใช่เออบ้านรองคำบ้านนาเรียงร่องคำวันที่หนึ่งพฤษภาที่ผ่านมานะครับก็เจ้าของควายตัวนี้นะฮะที่ที่เอาบัวชมพูมาให้ผมนะได้นำควายไปประกวดชื่อพ่อพันธุ์นะพ่อพันธุ์รุ่นฟันน้ำนมเพศผู้นะครับชื่อเจ้ามังกรหยกนะครับก็ผลปรากฏว่าเฮ้ยไม่น่าเชื่อนะเข้าสนามครั้งแรก
โอ้ โอ้ ครับ
มังกรหยกของพี่กรุงบ้านโนนเกษตรได้อันดับสาม
โอ้อันดับสาม
อ่า ไม่ธรรมดาฮะ
บ่ธรรมดาครับ
ครับ
ควายนี่โนเนมเลยเป็นบ่
ไม่มีใครรู้จักเลย
ไม่มีใครรู้จักเลย
ครับไม่มีใครรู้จักเลยเป็นควายที่โนเนมเข้าสนามครั้งแรกเลย
โอ้ย จังซี่นะน้องภาพผมไปเบิ่งนั่นต่อไปนี่
ได้ได้ได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวพาไปดูนะฮะนี่ชื่อน้องบัวชมพู
โอ้ครับ
แต่แม่พันแม่เขาเป็นสายสายกรมสายกรมปศุสัตว์
โอ้ครับครับ
สายกรมไม่ใช่ท้องกลมอะไรเงี้ย สายกรมปศุสัตว์โอเคนะฮะนี่อันนี้น้องบัวชมพูนะครับนี่ตอนนี้นี่ถ้ามีโอกาสอยากเอาเดินเหมือนกันไปพาเขาไปเที่ยวเล่นสวัสดีลูกสวัสดี
ครับครับ
อันนี้ชื่อน้องบัวชมพูมาเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปดูตัวต่อไปต้องต้องขังไว้โอ้ยคนอะไรพุงใหญ่ขนาดนั้น อย่ากินเยอะกินเยอะแล้วพุงมันใหญ่พุงมันยื่นพุงยื่นเวลามีอะไรกับเมียลำบาก
เอาเปียง
มันติดพุงไง นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวพิเศษ
โอเค
พิเศษเลยตัวนี้รักมากรักมากแต่ก็รักทุกตัวแหละรักทุกตัวแหละ ปากโกไหมไหมไหม ควายมองหน้าเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยทำไมทรงผมเหมือนกับเราเลย <laughs> นะครับอันนี้ชื่อน้องน้องขวัญเพชรนะฮะอันนี้เขาเขาเขาท้องอยู่เขาเขาห่วงท้อง น้องขวัญเพชรอันนี้เป็นสายใบหยกตอนนี้เขาก็เริ่มท้องแล้วเหมือนกัน ตัวนี้ก็มีลูกติดท้องแล้วอันนี้ท้องกับยอดเพชรยอดเพชรที่เมยวดีอ่าพ่อของตัวนั้นนะฮะตัวนี้ก็หวังว่า เขาคลอดออกมาก็อยากจะตัวผู้หรือตัวแม่ก็แล้วแต่ เออเราก็ภูมิใจ ในในฐานะที่เราเป็นคนเอาไปผสมเอง เออเลือกพ่อพันธุ์เองเพราะว่าเหตุผลที่เลือกพ่อพันธุ์เป็นยอดเพชรเพราะว่ายอดเพชรเป็นควายที่หล่อของละเอียดฟาร์มเป็นควายควายเก่งว่างั้นเถอะ
รอสันผมบ่
ฮะ
คือบ่ผม
ใกล้ใกล้เคียงใกล้เคียงอยากได้อยู่เดี๋ยวรอคลอดก่อนคลอดเสร็จ
พอพัน
ผสมเที่ยวหน้าอย่าลืมนะ รีดน้ำเชื้อยังเนี่ย
บ่ทันรีบครับบ่มีคนเอา
ที่หลังรีดน้ำเชื้อจะได้ไปจองน้ำเชื้อไว้
บ่เว้ยคันนึงว่าหน่อยรีบเป็นตาย่านเนาะโอ้บ่สู้ดอก
เออ โอ้ยเดี๋ยวออกมาตั้งควายทรงผมเหมือนปลาโกย
บ่ เอาเอามามาใกล้ๆกันน่ะ
เออไม่เหมือนล็อกไม่เหมือนล็อกไม่เหมือนเออนี่ชื่อน้องขวัญเพชรขวัญเพชรโอเคนะฮะน้องขวัญเพชรนะครับตอนนี้อันนี้คือตัวที่สามในคอกของน้องเนาะเดี๋ยวไปดูทางนู้นเลยดีกว่าดูทางนู้นเลย
คือกันปะ เออ เอ็ดครับ
มาฝากตัวเข้ามาตัวนี้ ตัวนี้อาจจะดื้อหน่อยดื้อนิดนึงแต่ว่าก็ก็ก็เล่นได้อยู่ เชิญปากโกมาบัวขาวบัวขาวลุกเนี่ยลุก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 ให้ให้ปากโกดูหน่อยลุกนะ แล้วลุกเลยลุกเลย
โอ้ตัวนี้ใหญ่
อ่า
ใหญ่ตัวนี้
เป็นไงปากโก
ใหญ่มากเลย
นะ
ใหญ่ครับ ตัวใหญ่มากเลย
น้อง ชื่อน้องบัวขาว
ครับตัว
อันนี้ก็พี่กรุงหาให้เหมือนกันเอามาจากบ้านพี่กรุงเหมือนกัน
โอ้
ครับพี่กรุงบ้านนงเกษตรใช่ไหม
ครับครับ
ก็รักกันนับถือกันก็น้องเขาก็ช่วยช่วยช่วยขอให้อันนี้ชื่อน้องบัวขาวรูปร่างหน้าตาเป็นไงบ้างแล้วก็
โอ้หน้าตาดีครับ
อืม
โอ้งาม
รูปร่างคล้ายๆเหมือนตัวที่ป๋าโกได้ไปแหละแต่พี่กรุงเนี่ยหน้าตาคล้ายกันเลยสวดทรงองค์เอวส่วนสัตว์ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะความสูงก็พอๆกัน ได้พอๆกันอันนี้ชื่อน้องบัวขาวเป็นลูกของบัวขาวชื่อพ่อเขาชื่อบัวขาวของอาจารย์สุรินทร์โพนทองฟาร์ม
จันทุริน
ใช่เป็นค่ายใหญ่รู้จักไหมอาจารย์สุรินทร์
ผมคงจะสารคามครับ
ไม่ใช่ดิอาจารย์สุรินทร์ดิอาจารย์ไม่ใช่สุรินทร์จังหวัด
โอ้เลย
ไม่ใช่จังหวัดสุรินทร์เออชื่ออาจารย์สุรินทร์ที่เขาอยู่โพนทองฟาร์มอันนี้เป็นลูกของบัวขาวพ่อพันธุ์ของเขานี่ก็เออ
โอ้ซื้อมันบอก
เออได้มาหนึ่งตัวเนาะจากพี่กรุงเนี่ยเป็นคนหาให้
อืม
ครับผมนี่ตอนนี้ก็ ก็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 รัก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 ทุกตัวชอบชอบนี่แหละน้านงค์ด้วยเอ่อมีความใจรักควายก็เลยหันมาเลี้ยงควายนี่แหละนะครับอันนี้เป็นพี่บัวขาวอยากรู้อะไรไม่เห็นถามแล้วก็มาด้อมด้อมมองมอง พี่เมียดี อันนี้ตัวน้อยอันนี้ลูกสาวเพิ่มโชคลูกสาวเพิ่มโชคพ่อชื่อเพิ่มโชคนี่ลูกสาวแม่นี้แม่นี้ตัวตัวไม่สูงนะ ตัวไม่สูงแต่ว่าเขาให้ลูกดีให้ลูกดีตัวแม่อันนี้แม่หยกเพชรตัวนี้ เขาเขาเป็นควายที่ที่มีสูงเป็นควายตัวน้อยแต่ให้ลูกใหญ่เราชอบตรงนี้แหละชอบตรงที่เขาให้ลูกดีให้ลูกใหญ่ให้ลูกนะให้ลูกสวยใช่ไหมลูกเขาอันนี้ชื่อแม่หยกเพชรนะฮะก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับนะฮะนี่คือฟาร์มของน้านงค์เชิญยิ้มนะครับซึ่งผมเพิ่งเข้ามาเลี้ยงมือใหม่หัดเลี้ยงเกี่ยวกับควายเมื่อปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอฝากกับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในขณะนี้นะฮะท่านผู้ดูทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่กำลังชมน้านงค์Channel นะฮะน้านงค์มาแล้วนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับนี่คือมือใหม่หัดเลี้ยงนะครับจากน้านงค์นะฮะ ซึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณป๋าโกนะฮะป๋าโกเกษตรฟาร์มและขอบขอบคุณมากๆที่อุตส่าห์มาเยี่ยมชมนะฮะเดี๋ยววันหลังผมจะไปไปไปที่คอกของป๋าโกบ้างนะ
ได้ครับเจ้ากล้วยผมมันใหญ่คือกล้วยพอพอปลาน่องเลยครับ
ไม่เชื่อขอดูได้ป่ะ
โอ้ยเนาะ กล้วยผมตัวบ่ใหญ่ไปดูอยู่บ้านตัวครับอยู่นี่บ่แม่นเด้บ่มี
โอ้ไม่ใช่
ครับกล้วยบ้านผมนี่อยู่คอกคุณตัว
อ๋อไอ้ที่ไอ้ที่ว่าใหญ่ๆอยู่ที่คอก
คอกกล้วยกล้วย
เล็กๆอยู่ที่นี่
ครับโอ้ยเนาะน้านงค์เนี่ยรู้จักทุกแนว
ก็
พี่ปูหัวเราะอย่าเครียดหัวเราะบ่อยๆจะอารมณ์ดี
ก็ก็ไม่มีไม่มีอะไรมากมายนะครับน้านงก็อยากให้ทุกท่านที่ชมช่องน้านง
หัวเราะเลย
Channel หรือน้านงมาแล้วเนี่ยให้ชมกันอย่างมีความสุขแล้วเกี่ยวกับความรู้ จริงๆแล้วเรื่องการเกษตรเนี่ยน้านงยังไม่เป็นผู้รู้ถึงขนาดนั้นนะครับน้านงเพิ่งเข้ามาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเกษตรไม่ว่าจะเป็นโคกหนองนาที่ทำอยู่ หรือว่าจะเป็นการเลี้ยงควาย ซึ่งน้านงเป็นมือใหม่หัดเลี้ยงบางท่านถามนู่นถามนี่มาอ่าที่ตอบได้ก็จะตอบไปเพราะน้านงก็ศึกษามาจากช่อง YouTube เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อน้านงเข้าไปดู YouTube บ่อยๆน้านงก็เลยเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบอ่ะเรารักอ่ะเราอยากทำกับเรื่องควายเราจะทำไงดี ก็เลยคิดไอเดียขึ้นมาว่าเอ้ยเราอยากทำช่อง YouTube สักช่องหนึ่งจะทำช่องอะไรดีนะ ก็ได้น้องๆนะครับ ซึ่งก็เป็นน้องๆที่น่ารักนะครับ เข้ามาช่วยกันนะครับ ก็ตั้งชื่อว่าน้านง Channel ชื่อ
ชื่อ
น้านงมาแล้วอ่ามาแล้วมาแล้วมาที่ไหนไปทำไมไปทำอะไร
นาลงมาแล้วโอ้
เดี๋ยวเรามี อี พี หน้านะครับน้านงจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมกับ อี พี ต่อไป ซึ่งตอนนี้ที่คอกของน้านงอาจจะเป็นฟาร์มพัฒนา
ครับ
เกี่ยวกับควายสายพัฒนา
โอ้ครับ
ยังไม่มีควายหลักล้าน สองล้านสามล้านสี่ล้านเหมือนเขานะเพิ่งเริ่มพัฒนากันเนาะปากโกก็เหมือนกันนะ
ครับ
ปากโกก็เริ่มเพิ่งเริ่มทำควายเหมือนกัน
ครับ
เพิ่งเริ่มทำนะ
ค่อยหน่อยค่อยหน่อย
เพราะฉะนั้นแล้วฟาร์มที่เขาเอ่อใหญ่ๆฟาร์มที่เขามีควายสวยๆงามๆจริงๆที่เขาเป็นสายประกวดจริงๆยังมีอีกเยอะแยะมากมายอีกหลายฟาร์มนะครับนะเยอะมากนะ เดี๋ยววันหน้าเราจะพาท่านไปชมฟาร์มไหนก็แล้วแต่ที่เราจะพาพ่อแม่พี่น้องผู้ชมทุกคนนะครับไปชมแต่ละฟาร์มแต่ละฟาร์มแต่ละสถานที่ไม่ใช่ฟาร์มควายอย่างเดียวอาจจะมีอย่างอื่นแทรกแซงเข้ามาด้วยให้ทุกท่านได้สนุกสนานให้ทุกท่านได้สาระให้ทุกท่านได้ความรู้ไปพร้อมๆกับน้านงน้านงก็จะไปศึกษาหาความรู้กับฟาร์มต่างๆเช่นเดียวกันอ่ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับน้านง Channel น้านงมาแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์ให้น้านงด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามน้านงด้วยนะครับเออขอบคุณหลายๆใครที่ติดตามน้านงดูช่องนี้ขอให้เป็นเศรษฐีกันทุกคนนะครับโอกาสหน้า อี พี หน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับสวัสดีปาโก้ด้วยครับ
ผมติดตามก่อนหมู่เลย
โอเคโอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากปาโก้ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ